ก่อนที่เราจะไปลองขับรถกันนะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่าการรีวิวรถหรือว่าการทดสอบรถของผมเนี่ย จะเป็นเพียงแค่การรีวิวเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ จะพูดถึงแค่ความเร็วสูงสุดนะครับ อัตราการเร่ง หนึ่งถึงร้อย กิโลเมตรเนี่ยว่าใช้ เวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็การควบคุมรถข้อดีข้อเสียเล็กน้อยนะครับ ถ้าใครอยากได้ประสิทธิภาพหรือว่า รถเนี่ยมันเหมาะกับเราไหมนะครับ อันนี้เราจะต้องมาขับเองนะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัว เอ็น เอ เอ็ม นะครับ หรือว่า เอ็ม เอ เอ็น นี่แหละนะครับ แมน แมน จะมีทั้งหมด สองรุ่นนะครับ ก็คือรุ่น หก ล้อนะครับ กับรุ่น สิบ ล้อนะครับ สเปคเนี่ยไม่ต่างกันนะ แต่ราคาจะต่างกัน เก้า เค นะครับ สเปคเนี่ยแรงม้าอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ แรงบิด สองพันสี่ร้อย นะครับ ความจุเครื่องยนต์ สิบสองจุดสี่ ลิตรนะครับ แล้วก็ความจุของถังเชื้อเพลิง หรือว่าถังน้ำมันเนี่ย สี่ร้อยแปดสิบ ลิตรนะครับ ราคา สองร้อยเก้าสิบสี่ เค นะครับ ในเรื่องของดีไซน์ภายในนะครับ ก็เรียบง่ายนะครับ มีกระจกบานใหญ่ หนึ่งบานนะครับ แล้วก็บานเล็กหนึ่งบานนะครับ สำหรับมองข้างนะ เห็นไหมฮะ ส่วนเสียงแตรเนี่ย ก็จะเป็นแบบ ตีดยาวๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูความเร็วนะครับ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย เนี่ยว่าใช้เวลาในการเร่งเท่าไหร่นะครับ แรงบิดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะครับ แรงบิดก็คืออัตราการเร่งนะครับ ยิ่งแรงบิดสูงมันก็ยิ่งทำความเร็วได้ไวนะครับ ประมาณ สามสิบหก สามสิบเจ็ด วินาทีนะครับ ใช้เวลาในการเร่ง หนึ่งถึงร้อย นะ เดี๋ยวเรามาดูความเร็วสูงสุดของรถคันนี้กันนะ ว่าจะถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไหม เพราะว่า แรงม้าเนี่ยสูงถึง ห้าร้อย เลยนะครับ ตอนนี้ หนึ่งร้อยสิบเก้า แล้ว เมื่อกี้ไม่ขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวผมขอดู ทางตรงอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูความเร็วสูงสุดกันอีกรอบนะครับ แล้วก็เท่าที่ผมลองขับ มาเรื่อยๆนะ ผมเจอข้อเสียนะครับ อาจจะเป็นดาบสองคมนะครับ เพราะว่า รถเนี่ยถือว่าตอบสนองในการเลี้ยวนะครับ พวงมาลัยตอบสนองได้ดีมากนะครับ คือดีจนกลายเป็นดาบสองคมนะ มันมีโอกาสที่เวลาเรา ตามหลังหรือว่าเราจะแซง เอ พี ซี นะครับ มันมีโอกาสที่จะชนท้าย เอ พี ซี ได้ หรือว่าเวลาแซงได้ปุ๊บเนี่ย มีโอกาสที่จะสะบัดนะครับ ไปโดน เอ พี ซี ได้เหมือนกัน แล้วก็เวลาเข้าโค้งด้วยความเร็วนะครับ เข้าโค้งที่มันไม่ใช่โค้ง โค้งวงกลมหรือว่าโค้งแบบทางแยกอะ โค้งแบบ ทางโค้งปกติเนี่ย มันมีโอกาสที่คอเราจะพับไปชนกับขอบได้นะครับ อันนี้ต้องระวังนิดนึง ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ละ เนี่ยโค้งแบบนี้นะครับ มันมีโอกาสที่ เราจะคอพับได้นะครับ พยายาม อ่า อย่าแตะ อย่าเลี้ยว อ่า มากเกินไปนะครับ เนี่ยนี่ เห็นไหมฮะ อย่าแตะค้างนะครับ อย่าแตะเลี้ยวค้าง ให้พยายามแตะๆไว้นะครับ มันมีโอกาสที่จะ อ่า คอพับแล้วไปชนกับขอบได้นะ ท้ายไปชนนะครับ เห็นไหม มันจะสะบัดนะครับ โอเคครับ ความเร็วสูงสุดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวเราไปขับจริงที่ประเทศไทยกัน
Let's get started. Drive safe. Turn right. Turn left.
เมื่อกี้ที่เราไปทดสอบความเร็วในอเมริกานะครับ สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษเนี่ยก็คือการเลี้ยวนะครับ การแตะการเลี้ยวนะ พยายามอย่าแตะค้างไว้นะครับ มันมีโอกาสที่ คอจะพับได้นะครับ แล้วไปชนกับขอบ
Turn left.
อ๋อแล้วก็ไม่ใช่แค่การโค้งอย่างเดียวนะครับ การแซง เอ พี ซี หรือว่าตามหลัง เอ พี ซี เนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับ อย่างที่บอกนะเวลาเราแซงนะครับ เวลาเราแซงมันมีโอกาสที่จะสะบัดไปชนได้นะครับ ถึงเราจะแซงพ้นแล้วเนี่ย มันมีโอกาสที่สะบัดนะครับไปชนได้
Turn right.
ขึ้นเนินนะครับ อาจจะต้องแตะเบรกช่วยนะครับ พยายามอย่าเลี้ยวใน ความเร็วที่มันสูงมากนะครับ พยายามแตะเบรกดีกว่าเนาะ แตะเบรกดีกว่าเอาชัวร์นะครับ แตะเบรกแล้วก็ค่อยเลี้ยวนะครับ
Exit right.
เดี๋ยวผมจะปล่อยคันเร่งนะครับ แล้วผมก็จะแตะแตะแตะนะ เพราะว่าผมกดค้างไม่ได้นะครับ มันมีโอกาสที่จะคอพับได้นะครับ แต่แตะเร่งไปด้วยได้นะครับ แต่เราแตะโค้งแตะเลี้ยวค้างไม่ได้นะครับ นี่ต้องระวังนิดนึง แตะแตะแล้วก็ แตะแตะแบบนี้ครับ แตะเลี้ยวแล้วก็แตะ เร่งนะครับ ทำแบบนี้ได้ แต่ถ้าแตะค้างไว้เนี่ยไม่ได้นะครับ พยายามเลี่ยงการแตะค้างไว้เนาะ หลังจากที่ได้ลองขับมานะครับ ประมาณรอบสองรอบเนี่ย ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับ มีโอกาสขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แต่ว่าต้องเป็นทางที่มันตรงยาวๆจริงๆนะครับ อัตราการเร่งนะครับ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย ใช้เวลาไป สามสิบหก วินาทีนะครับ การควบคุมการเข้าโค้งนะครับ การตอบสนองของพวงมาลัยทำได้ดีนะครับ แต่มันก็เหมือนดาบสองคมเนาะ เพราะว่าเราจะต้องระวังนิดนึงนะครับ สองเรื่องก็คือเวลาเข้าโค้งนะครับ เข้าโค้งวงกลมเนี่ยพยายามอย่าแตะเลี้ยวค้างไว้นะครับ มันมีโอกาสที่จะคอพับ แล้วก็ไปชนกับขอบได้นะครับ ไม่ใช่แค่โค้งวงกลมหรอก เวลาเราเราเจอโค้งบนถนนใหญ่อะครับ โค้งตัว S โค้งอะไรแบบเนี้ยนะครับ ระวังเรื่องการกดค้างนิดนึงนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ เวลาการแซง เอ็น พี ซี นะครับ เราถึงเราจะแซงพ้นแล้วก็จริงนะครับ ถึงหัวพ่วงอ่ะมันจะแซงได้แล้วก็จริง แต่มันมีโอกาสที่พ่วงนะครับ จะสะบัดไปโดนนะ ยังไงก็ระวังนิดนึงนะครับสำหรับ เรื่องการแซงการโค้งเนาะ ใครที่กำลัง เล็งรุ่นนี้ไว้เนี่ยก็ลองพิจารณาดูครับว่ามันเหมาะกับเราไหม อย่างที่ผมบอกต้นคลิปเลยนะครับว่าการรีวิวการทดลองขับเนี่ย ผมจะพูดแค่ความเร็วนะครับ อัตราการเร่งการควบคุมข้อดีข้อเสียเท่านั้นนะครับ ถ้าเราอยากรีดประสิทธิภาพจริงๆ หรือว่ามันเหมาะกับเราจริงๆไหมเนี่ยต้องมาลองขับเองครับ